เนี่ยรองเท้าอะรองเท้านักเรียนแบบเล่นได้ มันเป็นพื้นยาง
สวัสดีครับ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันลอยกระทง วันนี้ครอบครัวของเรา พากันมาที่พุทธมณฑลครับ นี่ อ้าว อันดา
เรียบจัด
นี่นะครับ นำโดยต้นว่าน นั่งจ้องกระทงที่เขาลอยแล้วนะครับ แหม ลอยคู่กันอย่างสวยงาม อ้าว ส่วนกระทงของเราครับ ห้าใบ
พ่อได้ถือไฟแช็กมาไหมเนี่ย
สำหรับคนห้าคน นี่นะครับ อ่า พี่สันนะครับ
นี่เดี๋ยวค่อยก็ได้
และนี่คือ กระทงน้อยของเราครับ ที่จะลอย นะครับ ตามประเพณี วันลอยกระทงครับ นี่ครับ กระทงของอันดา กระทงของพี่สัน นะ กระทงของต้นว่าน แล้วก็โดรยา นี่ครับ กระทงของป้าดำครับผม นี่ครับ มาลอยกระทงคู่กันครับ
ไม่เป็นไร
ครับ เรามาลอยกระทงกันครับ
มันก็เห็นอยู่ดีอะ
แล้วนี่ครับ
ที่ลอยกระทงเล็กเอาเลย
ต้นว่านครับ เออ
กันมาหลายที่
นี่ครับ เราเดินมาหาสถานที่ลอยกระทง
มณฑล
เราจุดธูปเทียนแล้วครับ
ติดไหมเนี่ย
ครับ กระทงที่ลอยเรียบร้อยแล้วครับ เอาครับ ต้นว่านอธิษฐานแล้ว
ระวังนะร้อน ร้อนเด้อ
ฟ้าก็สวยอะ ดูฟ้าสิดู
อ่า เริ่มปล่อยแล้วครับ กระทงน้อย อ้าว หลานคนเล็กครับ ลอยกระทงแล้ว อธิษฐานแล้ว
ลอยแล้วค่ะ ลอยแล้วค่ะ ลุงดำลอยกระทงเสี่ยงทายหาคู่ เจ้าพระคุณ ขอให้เจอเนื้อคู่
ตอนนี้ที่เจออยู่คือเนื้องอก
<laughs>
ไม่ใช่เนื้อคู่แต่คือเนื้องอก
โอ้ ฟ้าสวยค่ะ พุทธมณฑลนะคะ เรามากันดูแสงอาทิตย์ค่ะ
ก็ต้องขอใช้เสียงนี้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนทุกๆท่านนะครับให้ร่วมสนับสนุนกระทงบุญของเราที่พุทธมณฑลในค่ำคืน
เราก็ลอยกันไปแล้ว นั่นของใครไปแล้วเนี่ย
ของพ่อของอันดา
นี้ ต้องบอกว่าเป็น
เหรอ
ของ
ค่ำคืน
อุ๊ย
ของพ่อ
หนูของ
พิเศษ
กับของอัน
พ่อ
นั่น นันดากับพ่อเป็นเนื้อคู่กัน
ดา
มากๆที่เราเองจะได้ร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม
เป็นไงลอยคู่กันไปเลยเห็นเปล่า
อ่า หลานคนโตอธิษฐานแล้วครับ
ครับและในขณะเดียวกันในขณะนี้จะได้น้อมนำเข้าสู่กองทุนพุทธมณฑลพุทธมณฑลครับมีหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกสำหรับประสิทธิ์น้อมนำเข้าสู่กองทุนพุทธมณฑลครับดังนั้นทุกๆมณฑลอีกด้วยต้องบอกว่าในวาระนี้ในค่ำคืนนี้เราได้มาร่วมกันสร้างบุญใหญ่นะครับขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ร่วมกันสนับสนุนกระทงบุญกระทงองค์หลวงพ่อพระประธานพุทธมณฑลนะครับเรียนเชิญได้เลยครับ
อ่าลูกสาวลอยแล้วครับ ลอยแล้วครับ ไปแล้วครับ อ่า แต่แล้วกระทงของครอบครัวเราก็ล่องลอยอยู่ กลางน้ำ นะครับที่พุทธมณฑลครับ แล้วพบกันใหม่ใน
หลายคนหลายท่านนะครับอาจจะได้ยินเสียงว่าเอ๊ะที่กอง
เทศกาลลอยกระทง กันในครั้งต่อไปอ้าวบ๊ายบายบ๊ายบาย
อยู่ตรงไหนกระผมอยากจะได้กระทงบุญอยากจะร่วมทำบุญ
บ๊ายบาย